มื้อนี้มาเอาเหล็กพี่น้อง อยู่ปอแซ่ แถวศาลากลางเมืองอุบล ว่าไงเราแลนไปแล้ว โบกรถ มาขึ้นเหล็กพี่น้องมื้อนี้ เอาเหล็กไปลงโรงโม่น้ำยืน แล้วก็จังใส่หินสามแปดไปตะการ
ครับเพราะว่า เสียค่าหาร้อย
ขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง ไปลงโม่น้ำยืนบัดนี้ เอาเหล็กไปส่งกับปูน ลงเหล็ก จอดจาก น้ำยืนปลาบัดนี้ ไปเอาหินต่อครับ